สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและน้ำกินนี้ เราจะมาตรวจสอบกรรม ของคนที่เคยหาเรื่องใส่ความคุณนะคะ อาจจะนินทาว่าร้ายคุณหรือว่าดุด่าว่ากล่าวคุณ ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง ในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตของเขาตอนนี้เวลานี้เขาได้รับผลกรรมอย่างไรส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ นึกถึงการกระทำคำพูดของเขานึกถึงใบหน้าของเขานะคะเขาจะเป็นใครก็ได้ เขาเป็นคนที่หาเรื่องคุณเขาเป็นคนที่ใส่ความคุณเขาเป็นคนที่พูดจาไม่ดีกับคุณนะคะพูดจาไม่ไพเราะกับคุณด้วย เขาจะได้รับผลกรรมอะไรพลังงานของคุณ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภมังกรแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกรโทรัสราศีพฤษภธาตุดิน Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมีเก้า ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบหก ยี่สิบห้า สิบสาม สิบห้า แล้วก็สิบแปดนะคะลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่น ไม่เป็นไรเข้ามาฟังนะคะว่าคนที่เขามีพฤติกรรมแบบเนี้ย กับกับตัวของคุณหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ ที่นะจิตใจบริสุทธิ์หรือว่าไม่ได้คิดร้ายต่อเขาเลย คนแบบนี้จะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สาเหตุของการกระทำของคนที่หาเรื่องใส่ความคุณเนี่ย เขามีความคิดมีความรู้สึกหรือว่านะคะ หมั่นไส้อะไรในตัวของคุณหรือว่าอิจฉาอะไรในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีนะคะใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณที่ทำให้เขารู้สึก อยากจะหาเรื่องใส่ความคุณอะนะคะ มันก็จะเป็น อาอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาอาจจะเป็นพฤติกรรมคำพูดก็ได้ สาเหตุที่ทำให้คนคนนี้ เข้ามาพูดจาหาเรื่องใส่ความคุณ โอ้ ไปรับมีดอยู่คุณนะคะตอนนี้เขาไป รับ มีด ไปรับเขี้ยวรับคมของเขาอยู่ตอนนี้กำลังซุ่ม นะคะมีการซุ่มเงียบที่อาจจะแอบกลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณได้ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีหรือว่าคิดอยากจะทำร้ายคุณเนี่ยกลับมาแน่นอนเพราะว่าไปรับมีดไปรับคมอยู่ นะไปหาเหตุผลไปหาความ เอ่อหาเรื่องหรือว่าหาความคิดความรู้สึกที่แบบจะทำร้ายคุณได้นะคะแต่ตัวของคุณเนี่ย มี คน คอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะมีคนคอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่ นะคะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเนี่ยนะคะมีการแอบส่องแอบดูคุณอยู่ไกลๆด้วย และ ตัวของคุณน่าที่จะรู้เท่าทันเขา รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณนะคะคือคุณสามารถควบคุมพฤติกรรมของเขาได้นะคุณสามารถควบคุมการกระทำคำพูดของเขาได้ และคุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆเป็นคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นและก็แน่วแน่แม้จะนั่งอยู่บนตะปูที่แหลมคมเนี่ยแต่คุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสงบได้ เขาต้องการเห็นคุณล้มค่ะเขาไปแอบซุ่มดูคุณเขาต้องการเห็นชีวิตการงานการเงินของคุณล้มนะพังลงนะคะเนี่ยแอบซุ่มดูอยู่อยากจะให้คุณล้มอยากให้ชีวิตคุณย่ำแย่ลำบากในเรื่องการเงินลำบากในเรื่องการงานตกงานออกงานอะไรเงี้ยนะและเขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะใช้ชีวิตอิสระเหมือนคุณ นะอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปกินนะใช้เงินนะสุขสบายนะคะกับครอบครัวอะไรเงี้ยเขาฝันฝันว่าอยากจะมีชีวิตแบบคุณนะคะ และเขา น่าที่จะเห็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างการที่ตัวของคุณเนี่ย เอ่อเป็นคนที่เหมือนกับว่า สามารถที่จะรับมือกับเขาได้นะคะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะพูดจะทำอะไรกับคุณเนี่ยคุณก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะว่าจิตใจของคุณเข้มแข็ง นะมีบุญญาบารมีนะคะ มีในเรื่องของผู้คนให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีเรื่องของการฝึกสมาธิ นะคะแล้วก็เป็นผู้ตื่นรู้รับรู้ถึง สถานการณ์รับรู้ถึงเรื่องราวพลังงานบางอย่างคุณสามารถทนเจ็บนะทนทุกข์ทรมานหรือว่าเหมือนกับไม่สะทกสะท้านสิ่งใดนะจากคำพูดการกระทำเขาเลยเห็นไหมมีการปิดตาแอบมองคุณอยู่นะคะบางทีก็ชื่นชมคุณบางทีก็คิดอยากจะกลั่นแกล้งคุณมีพลังงานของความที่มีความคิดความอ่านเป็นเด็กนะคะขี้เล่นขี้แกล้ง แล้วก็มีพลังงานของความโกรธความงอนโมโหคุณกับเขาหันหลังให้กันแล้วคือคือไม่ใยดีไม่มีเยื่อใยต่อกันคือโกรธกันเป็นฟืนเป็นไฟเลยแหละนะคะไม่หันหน้ามาคุยกันละ และมีพลังงานของการที่ตัวของคุณจะได้รับความยุติธรรม ในสิ่งที่เขาทำกับคุณ ไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณงามความดีที่คุณทำ จะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ และอาจจะมีการที่ทำให้คนคนนี้ได้รับโทษบางอย่างก็ได้นะคะเขาอาจจะเจอในเรื่องของกฎหมายเขาอาจจะเจอในเรื่องของการที่แบบเหมือน ถูกข้อบังคับอะไรบางอย่างทำให้ตัวของเขาเนี่ย เรียกว่าดิ้นไม่หลุดก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ พลังงานของคนที่เคยหาเรื่องใส่ความคุณนะเขาคิดอยากจะ ทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราดูกันว่า คนที่เคยหาเรื่องหาเรื่องใส่ความคุณเนี่ย เขานะคะพลังงานของเขาเป็นคนแบบไหน ขอไพ่สิบใบลักษณะของเขานะคะเผื่อคุณอาจจะรู้ ว่าเออคนคนนี้ พลังงานของคนที่หาเรื่องใส่คุณเนี่ยหาเรื่องหาความใส่คุณ นะพูดจาไม่ดีกับคุณเนี่ยเป็นพลังงานของกลุ่มคนแบบไหน คนคนนี้เดท นะคะคุณกับเขาจบความสัมพันธ์ไปแล้ว คุณกับเขานะไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันคว่ำถ้วยไปแล้วนะไม่นับญาติ <laughs> ไม่นับเพื่อนนับพ้องนับนับแฟนนับคนรักไม่นับเลยจบกันไปแล้วนะจบแบบเด็ดขาดนะจบแบบไม่มีเยื่อใยจบแบบคว่ำถ้วย แล้วตัวของคุณก็นะมาเลือกใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะเก้าเหรียญเนี่ยคือคุณไม่ได้สนใจอะ ว่าใครนะจะมาคิดไม่ดีคิดไม่ร้ายกับคุณใครจะไม่ชอบคุณใครจะรักคุณคุณไม่ได้สนใจเพราะว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยผู้คนเขาก็เห็นนะคะว่าคุณเป็นคนยังไงคุณมีนิสัยยังไงคุณจิตใจดียังไงเพื่อนๆสังคมรู้จักหมดนะกลุ่มสังคมเพื่อนที่ทำงานหรือแม้กระทั่งนะพลังงานของคนคนนี้ก็ยังมีการที่ ถามไถ่เรื่องราวของคุณอยู่เขามีการสอดส่องดูชีวิตของคุณอยู่ไกลๆและมีความรู้สึกแปดดาบเนี่ยทำอะไรไม่ได้ นะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ นะไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดเพราะว่าผู้คนเพื่อนๆสังคมก็บอกว่าคุณน่ะเป็นคนใจดีเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบเหมือนเอ่อมีจิตใจที่เมตตาช่วยเหลือเพื่อนๆสังคมคุณมีอนาคตที่ดีคุณมีชีวิตที่ดีมีความสุข แล้วก็ทำมาหากินก็คือแบบประสบความสำเร็จอะเป็นคนดีเป็นคนทำบุญใจบุญสุนทานเนี่ยเออใครจะคิดไม่ดีคิดไม่ร้ายกับคุณได้อารมณ์นี้ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าถ้าหากคนคนนี้เป็นเพื่อนเป็นกลุ่มสังคมเดียวกันกับคุณเนี่ยถ้าหากเขามีการพยายามที่จะไปพูด นะคะว่าร้ายใส่ความคุณเนี่ยเพื่อนๆสังคมไม่เชื่อนะ เพื่อนๆไม่ฟังไม่สนใจแล้วก็ไม่เข้าข้างเขาด้วย หรือแม้กระทั่งคนคนนี้ที่เคยเป็นคนรักของคุณ นะคะไปพูดจา ว่าร้ายคุณกับคนอื่นๆ นินทาว่าอ่าอดีตนะคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงคุณเป็นภรรยาที่ไม่ดีเลยนะไม่ดูแลสามีเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะว่าพลังงานของคนคนนี้นะคนที่เป็นคนรักอดีตคนรักของคุณเนี่ยเขามีนิสัยของความที่แบบเหมือนเจ้าชู้อะนะคะหาเศษหาเลยไปเรื่อยนะคะก็มีสองพลังงาน พลังงานของเพื่อนสังคมที่ทำงานเก่า และพลังงานของคนที่คุณกับเขาเคยรักกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า คุณ เออชีวิตชีวิตของคนที่เคยหาเรื่องใส่ความคุณเนี่ยชีวิตของเขาณตอนนี้เวลานี้เขาเจอกับวิบากกรรมอะไรบ้าง ชีวิตของเขานะคะ เขาเจอวิบากกรรมอะไรบ้าง คนที่หาเรื่องนะคะคนที่ใส่ความคุณคนที่นินทาคุณนะคะเขาได้รับกรรมอะไรบ้างตอนนี้เวลานี้ Page of Swords ดูเหมือนกับว่าเขาจะส่องดูคุณไม่ได้นะ คุณบล็อกเขาหรือเปล่านะคะคุณมีการบล็อกมีการไม่ติดต่อมีการไม่พูดคุยกับเขานะคะซึ่งตอนนี้เขากับคุณอยู่ไกลกันแต่เขาก็มีการที่ไปถามไถ่เรื่องราวของคุณกับเพื่อนกับสังคมที่รู้จักนะคะหรือว่าอาจจะไหว้วานให้เพื่อนที่แบบเป็นเป็นเพื่อนสังคมเดียวกันกับคุณอะมาส่องให้หน่อยนะมาดูเอ่อดูโซเชียลของคุณให้หน่อยอารมณ์นี้นะคะว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงนะเพื่อนก็บอกว่าเออเดี๋ยวส่องให้ดูให้เพื่อนก็บอกว่าเออเขาก็อยู่ดีมีความสุขดีนี่เขาก็ทำมาหากินนี่ไม่เห็นเขาพูดถึงเธอเลยนะไม่เห็นเขาแบบด่าเธอหรือว่านินทาใส่ร้ายป้ายสีเธอเลยเพื่อนก็บอกแบบนี้นะคะประมาณที่คนคนนี้พยายามที่จะบอกกับคนอื่นๆหรือว่าพูดกับคนอื่นๆว่าคุณกับเขาเนี่ยมีประเด็นกันนะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าคือเป็นเหมือนคนที่แบบเขาถูกเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะแล้วก็พยายามที่จะไปแสดงออกเหมือนกับว่าเป็นคนที่น่าสงสารให้เพื่อนเห็นอกเห็นใจนำไปส่องโซเชียลให้ฉันหน่อยสิฉันรู้สึกว่าเออเขาอะนินทาฉันหรือเปล่าโพสต์ประจานด่าฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็มาส่องให้เพื่อนบอกว่าเออไม่เห็นเขาจะพูดอะไรถึงเธอเลยเออประมาณนี้แล้วเพื่อนก็มีความสงสัยว่าเธอไปทำอะไรเขาหรือเปล่าอารมณ์นี้นะแล้วก็ ในความสัมพันธ์ คือเขาไม่สามารถที่จะกลับมาพูดคุย กับคุณเป็นเพื่อนเป็นสังคมเดียวกันได้แล้วเนี่ย เป็นเพื่อนในอดีตสังคมในอดีต เพื่อนที่ทำงานได้ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าได้ด้วยนะคะ เออ เขาก็เหมือนกับ เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ย จมอยู่กับความทุกข์ทรมาน จมอยู่กับความรู้สึกของตัวเองที่แบบเหมือนเขาเคยทำร้ายคุณอะ แล้วเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ทุกข์ทรมานใจ บางคนท่าน คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกเบื่อ กับพฤติกรรมคำพูดของเขาจนคุณนะคะ อึดอัด จนคุณไม่อยากจะอยู่ จนคุณไม่อยากจะทำงานร่วมกับเขา นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า คนคนนี้เขารู้ รู้ดีอยู่แก่ใจว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆนะคะ แล้วคุณก็ไม่ชอบเขา แล้วคุณอาจจะมีการที่แบบเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน เพราะว่าเบื่อนิสัยของคนคนนี้นะคะ แต่คุณก็มีในเรื่องของการที่เหมือนกับไม่กลัวแหละนะคะ ไม่กลัวกับการไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ เขาคนนี้ได้รับผลกรรมอะไร เขาไม่สามารถที่จะหลุดพ้น ในด้านของความคิดความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าถ้าหากคนคนนี้ ทำผิดกับคุณ จากที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่า ตัวของคุณเนี่ย โกรธเกลียดเขาจริงๆนะ เขา ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเดือดร้อนเพราะเขาจริงๆ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาก็คือ วิบากกรรมในเรื่องของการงาน สังคม บุคคลรอบข้าง เขาถูกเพื่อนๆสังคมเกลียดชัง อาชีพการงานของเขาที่เขาทำเนี่ยเหมือน ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายนะคะ คือเหมือนกับว่าแม้เขาจะพูดจาดีๆทำดีกับเพื่อนกับสังคม นะคะ เพื่อนฝูงแค่ไหนก็ตามไม่มีใครสนใจเขาเลย นะครับ มีแต่คนเกลียดเขานะคะ อยู่ดีๆก็มีคนเกลียดเขา อยู่ดีๆก็มีคนที่แบบไม่ชอบขี้หน้าเขาอะไรเงี้ย ไม่ว่าเขาจะทำดีกับทุกคนแค่ไหนก็ตาม และ พลังงานของคนคนนี้นะ คนที่เคยหาเรื่องใส่ความคุณเนี่ย เขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการที่เหมือนกับติดต่อพูดคุยสื่อสาร หรือว่าขอโทษขออภัยคุณนะคะ ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ การที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าการที่เขาทำให้คุณ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่า ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกแย่ แล้วชีวิตของคุณดีอะนะ ชีวิตของคุณไปได้ดีมีความสุข ในขณะที่เขาตกต่ำย่ำแย่นะคะ มันซึ่งแตกต่างกันมาก ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่า อ้าว เขา ไปทำบาปทำกรรมกับคนบริสุทธิ์ กับคนจิตใจดีมีเมตตา เขาคิดว่าเขาเป็นคนดี เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ เรียกว่าเหมือนกับ ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะ แต่นะเมื่อเขามาทำร้ายคุณเนี่ย คุณซึ่งเป็นคนจิตใจดีที่บริสุทธิ์นะคะ จากเดิมทีก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำจิตน้ำใจหรือแม้กระทั่งคนที่พูดจา หาเรื่องคุณใส่ความคุณหรือว่า กลุ่มที่นินทาคุณเนี่ยนะคะ คุณก็ยังเหมือนกับว่าไม่ถือโทษไม่โกรธ และพลังงานของคนเหล่านี้นะ ก็มีเรื่องของการที่แบบ เหมือนเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ลงโทษ เป็นในเรื่องของ วิบากกรรมนะคะ เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอาจจะมองไม่เห็น เขาถูกลงโทษ จากการที่ตัวของเขาเนี่ยทำร้ายคุณ ชีวิตเขาไม่มีความสุข ไม่ว่าเขาคิดอยากจะมีอยากจะได้อยากจะทำอะไร เขาถูกขัดขวางถูกปิดกั้น ในขณะที่ตัวของคุณเนี่ย คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะคะ เขาคิดว่าตัวของคุณไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ ไม่สามารถที่จะมีความสำเร็จได้ในอาชีพการงานที่คุณทำแต่คุณกลับมีความสุข คุณเป็นคนที่เหมือนกับได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เขาเนี่ย เหมือนถูกลงโทษนะคะ ชีวิตของเขาจึงย่ำแย่นะคะ และคนที่หาเรื่องใส่ความคุณ ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขาเจอกับอะไร นะคะ เขาไม่สามารถที่จะ ไปมองหาใครที่จะมาช่วยเหลือหรือว่ารับรู้รับฟังเรื่องราวของเขาได้ คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเดือดร้อนเรื่องของการเงิน แล้วเขาไปขอความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นเครดิตสินเชื่อต่างๆ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขายื่นแล้วแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเขา ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนนะคะ เหมือนกับว่าไม่สนใจเขาเลย เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือ นะ จากทุกๆคนชีวิตของเขาย่ำแย่มาก เหมือนเรียกว่าจนตอกนะ สิ้นไร้ไม้ตอกเลย ลำบากในเรื่องของการเงิน ลำบากในเรื่องของการงาน แล้วก็เหมือนกับ ไปเรียกร้องไปส่องไปดูนะ ไปขอความช่วยเหลือจาก ใครก็ไม่มีใครช่วย ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่ช่วยนะคะ ชีวิตเขาแย่มาก ตอนนี้ไปไหนไม่รอด ไปไหนไม่ได้ กำลังจะเจอวิบากกรรมอย่างหนักนะคะ และสิ่งที่เขาเจอ ลำบากในเรื่องของ เอ่อการหมุนเงิน ลำบากในเรื่องของการทำมาหากิน นะ มีความทุกข์อยู่กับ การงานที่ทำนะคะ ก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดกับคุณอะที่เคยทำร้ายคุณ ที่เคยทำให้คุณเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ชีวิตของเขาดูไม่มีอนาคตไม่มั่นคง แล้วเขาไม่สามารถที่จะให้อภัย นะตัวเขาได้เลยอะ มันเหมือนกับว่าเขาจมอยู่กับความทุกข์ เขาไม่สามารถที่จะไปเหมือนกับหาคนมาช่วยชี้แนะแนวทาง หรือว่านะเขาอาจจะมีความคิดที่เหมือนกับว่าเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ย โดนนะในเรื่องของ เวรกรรม โดนในเรื่องของคุณไสยต่างๆนะคะ โดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษนะคะ ไม่จบไม่สิ้นอ่ะ คือชีวิตของเขาคือลำบากมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่เขาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจแล้วนะคะ และ คนที่หาเรื่องใส่ความคุณนี่ท้ายที่สุดแล้ว เขาจะเป็นยังไง The Devil in Reverse ชีวิตของเขานะคะ เมื่อเขาได้ชดใช้ ในเรื่องของสิ่งที่เคยทำร้ายคุณอะนะพูดจาไม่ดีนะกับคุณหรือว่าสังคมที่เขาอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าเขาได้ชดใช้บางสิ่งบางอย่างไปแล้ว ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะชีวิตของเขาคือแบบเหมือนกับว่า น่าที่จะไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ อ่าเพื่อนๆ หรือว่าสังคมคนรู้จักเขาเนี่ย คือเหมือนกับไม่รับรู้ไม่รับฟัง ความคิดเห็นคำพูดของเขาเลยนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร นะการงานเขาก็จะไม่โดดเด่น ไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหน นะก็ไม่มีใครมาชื่นชมมายินดีกับเขานะเหมือนเขาจะเจอพลังงานของความ เรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรที่ค่อนข้างรุนแรง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเนี่ยทำให้ชีวิตของเขา มืด นะแล้วก็เจออุปสรรคต่างๆมากมายนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนกับต้องยืนรอรับผลชะตากรรมชีวิต ไปจนกว่าจะหมดอะนะคะเหมือนเขารู้ว่าเออถ้าชดใช้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันก็หมดนะประมาณนี้ชีวิตของเขาตอนนี้คือแบบห่อเหี่ยวมากเลยไม่สามารถบอกไม่สามารถเล่าเรื่องราวที่เขาเคยทำร้ายคุณไว้ได้ นะคะเหมือนมันมันเหมือนกับว่ามันสะท้อนย้อนกลับเร็วมากมันเห็นผลในภพนี้ชาตินี้เร็วมากไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นสังคมเกลียดชังไม่ว่าจะเป็นการเงินที่ลำบากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอึดอัด นะคะ ขุ่นข้องหมองใจต่างๆดูชีวิตดูสับสนดูไม่มีอนาคต ดูมืดบอดดูไม่มีความสุขเลยนะ นี่คือเวรกรรมที่คนที่เคยหาเรื่องใส่ความคุณนะเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาจะได้เจอวิบากกรรมอะไรรุนแรงขนาดนี้ซึ่งแบบมันเป็นเพียงแค่การกระทำคำพูดเล็กๆน้อยๆที่พูดจาใส่ร้ายคุณแค่นั้นเองนะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อยู่ในศีลในธรรมคุณอาจจะสวดมนต์คุณอาจจะนั่งสมาธิคุณอาจจะเป็นคนที่ปล่อยวางแล้วนะคะแต่เขาไม่รู้ไงแต่เขาทำร้ายคุณโดยที่แบบ เหมือนกับว่าทำโดยที่ไม่รู้แต่ท้ายที่สุดแล้วนะผลกรรมก็สะท้อนย้อนกลับเขารวดเร็วมากนะคะเพราะว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของวิบากกรรมนั่นเอง นี่คือพลังงานคนที่นะยืนรอในเรื่องของวิบากกรรมที่มัน เขาได้เจอนะคะ แล้วมันกำลังที่จะเหมือนกับว่า ชดใช้ นะจนหมดแล้วณตอนนี้เวลานี้นะจนทำให้เขารับรู้ถึงการที่ตัวของเขานะคะ สร้างเวรสร้างกรรมกับคุณเนี่ยนะมันชดใช้กันในภพนี้ชาตินี้รวดเร็วมากนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ